안녕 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 สวัสดีคนไทยเชื้อสายปลาดุกทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DUKKY CH แปลกใจใช่ไหมล่ะทำไมวันนี้พี่แบบ อุ้ยทำไมพี่ลักกี้เปิดหน้า ปกติพี่ลักกี้แบบสิงแต่อยู่หลังจอคอมอะไรแบบเนี้ยอะเราจะมาเฉลยนะคะว่าเราจะมาทำอะไรกันดูนะคะดู วันนี้พี่มีแบบอะไรมาเซอร์ไพรส์เว้ย พี่มีกิจกรรม กิจกรรม สุดปังมาอัปเดตนะคะ เป็นกิจกรรมแบบ พี่รับรองว่าโดนใจแบบสาวก Free Fire อย่างเราแน่นอนนะคะ เป็นแคมเปญโอนติน X Free Fire นะคะ ล่าแลกลุ้นแจกจัดหนักนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ 2 ความพิเศษเลยนะคะทุกคน ทุกคนคงคุ้นกับโอวัลตินใช่ไหมคะ เราทุกคนโตมากับโอวัลตินแบบตื่นนอนไปโรงเรียนชงโอวัลตินกินกับขนมปังอะไรแบบเนี้ยมันก็อร่อยมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะพี่จะบอกให้แต่ว่าครั้งนี้เขาไม่ได้มาเล่นๆ ไม่ได้มาธรรมดา เข้ามาพร้อมกับ Free Fire Limited Edition เห็นน้องเคนลี่ไหมคะเนี่ย จะโชว์ความกากของกล้องให้ดูนะคะ นี่ไม่ได้มีแค่เคลลี่นะทุกคน มีตั้ง 6 ลายเลยนะ แบบมีทั้งไฮยาโตะ เคลลี่ วูฟ่า แคโรลีน มาพร้อมกัน 2 สูตรนะคะ นี่มีสูตรดั้งเดิมก็คือสูตรที่แบบเรากินแต่ไหนแต่ไรเนาะ แล้วก็สูตรน้ำตาลน้อยกว่านะคะ จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ นี่ไงเห็นไหม นี่มีทั้งน้ำตาลน้อยแล้วก็ปกติก็ดั้งเดิมอะอยากจะบอกว่าลายน่ารักมากนะทุกคนไม่ใช่แบบ กิ๊กก๊อกเด้อได้ทั้งประโยชน์แล้วก็แบบได้แบบลุ้นเสี่ยงโชคเติมเกมอะไรแบบนี้ ทุกคนก็อย่าไปลืม ทุกคนก็อย่าลืมไปสะสมให้ครบทั้ง 6 แบบเลยนะคะ 6 ตัวละครนี่น่ารัก ความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะคะ นอกจากลายพิเศษแล้วนะ มันมีกิจกรรมพิเศษมาอีกหนึ่งอย่างด้วยนะเว้ย กับกิจกรรมล่าแลกลุ้นแจกจัดหนักนะคะทุกคน ซึ่งบนกล่องโอวัลตินเนี่ยจะมี QR code ให้แบบสแกนลุ้นกิจกรรมด้วยนะ ให้เล่นกิจกรรมอะ่ะ ซึ่งถ้าทุกคนซื้อโอวัลตินลายพิเศษ Free Fire เนี่ย ก็สามารถแบบสแกน QR code บนกล่องเพื่อ สะสมคะแนนนะคะ เห็นไหม นี่เห็นไหม ไม่เห็นก็ต้องเห็นนะ โทรศัพท์กากนะ <laughs> ทุกคนสามารถสแกน QR code เพื่อลุ้นไอเทมพิเศษได้นะ ไอเทมพิเศษชิ้นนั้นมันหาจากไหนไม่ได้แล้วนะคะ ทุกคนหาได้จากโอวัลตินอย่างเดียวนะที่จะบอกให้ ของพิเศษชิ้นนั้นก็คือ skin Golden Sun นะคะทุกคน ซึ่งพี่จะบอกว่าชุดนั้นเท่มากนะ มันเป็นชุดสีแดงๆอ่ะ แล้วตัดด้วยสีทองอ่ะทุกคนมัน สไตล์โอวัลตินเขาอะเห็นไหมแบบเนี่ยมันสวย สีแดงแต่กับสีทองอะคือสวย แค่เสื้อไม่พอนะแบบผมขาวอีกต่างหากพ่อหนุ่มผมขาวอะไรแบบเนี้ยถ้าทุกคนแบบรู้สึกว่าอุ้ยไม่อยากได้เสื้อ พี่อยากได้แบบไอเทมที่มันไปตั้งในเกมโชว์อะไรแบบเนี้ยไอวอทางโอวัลตินก็มีนะคะ กับ skin ice wall Choco Booster นะคะทุกคนจะเป็นลายน้องชิบะน่ารักน่ารักมุ้งมิ้ง ถ้าใครไม่อยากได้แบบไอเทมในเกมนะเขามีให้ลุ้นแบบ iPhone 11 ด้วยนะทุกคน ถ้าใครแบบอยากได้ iPhone 11 แล้วคิดว่าตัวเองดวงดีอะไปลุ้นเลยพี่จะบอกให้พี่ก็จะส่งเหมือนกันนะ อร่อยทุกคนข้างหลังพี่กินหมดแล้ว กินหมดภายใน3วันอะเขาส่งมาให้อะพี่ไม่รอรีวิวเลยทุกคนพี่แบบกินกินอย่างเดียวเลยขอโทษนะคะเหลือ3กล่องเอง <laughs> พูดมาขนาดนี้แล้ว ทุกคนก็ต้องรู้วิธีแบบเล่นกิจกรรมแล้วแหละ ทุกคนต้องซื้อนะคะ นี่โอวัลตินลายพิเศษแบบนี้มา ตามแบบร้านค้าเซเว่นอ่ะทุกคนซื้อมาแล้วใช่ไหมซื้อมาแล้ว ทุกคนก็สแกนตรงเนี้ยเห็นไหมตรงเนี้ยทุกคนก็สแกนแบบ QR code ตรงนี้นะคะ เพื่อแบบลงทะเบียนนะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลให้ครบนะคะ แบบสแกนแล้วลงทะเบียนแล้วกรอกข้อมูลเราให้ครบถ้วนเนาะแล้วสะสมคะแนนยังไงคะ สะสมคะแนนโดยการที่เราเอา QR code ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวพี่แกะให้ดู เดี๋ยวขอกินก่อน <laughs> อ่ะเอา QR code จากตรงนี้นะคะ ไปสะสมคะแนนเห็นไหม นี่ อ่ะเห็นนะ <laughs> อ่ะวิธีแลกกิจกรรมนะคะ ถ้าเราจะเอาไอเทมในเกมเนาะ เราจะแลกไอเทมในเกม Free Fire อ่ะ เราใช้2โค้ดก็คือ2กล่องต่อ1กล่อง แบบสแกน QR code กล่องโอวัลติน2กล่องแลกได้1กล่องในเกม งงไหมพี่อธิบายไม่ค่อยถูกอ่ะทุกคน แบบแลกโอวัลตินบล็อกได้1กล่องอ่ะ สแกนเพื่อลุ้นรับนะเว้ย ในนั้นอาจจะมีแบบ Golden Sun อยู่ในนั้นก็ได้นะ ถ้าใครดวงดีอ่ะ เขาก็อาจจะไม่เกลือขนาดนั้นก็ได้ โอวัลตินมันหวานนะ โอวัลตินไม่ได้เค็ม หรือถ้าทุกคนนะคะอยากได้ของรางวัลอื่นๆนะ ก็สามารถสะสมคะแนนแบบเพื่อไปแบบแลกอะไรแบบนี้ของกิจกรรมของเขาก็ได้ เท่านี้ยังไม่พอนะเขายังแบบให้ลุ้น iPhone 12 ฟรีทุกเดือนด้วยนะ แลกโดยการแบบทุกคะแนนที่เราสะสมมา แลกจากคะแนนที่เราสะสมมาทุกคนเพื่อแลก iPhone 12 อ่ะ ใครอยากได้ iPhone 12 ก็จัดเลยแบบกินให้เป็นเบาหวานไปเลย
พี่ขอปิดหน้าพี่แล้วก็ให้ทุกคนมาดูเสื้อผ้าอันนี้ดีกว่านะคะ อ่ะถ้าเกิดใครอยากได้แบบพี่คะหนูอยากได้มาก แต่ว่าหนูอ่ะเป็นคนไม่มีดวงหนูเป็นคนสุ่มอะไรก็เกลือนะคะ พี่มีสูตรลับมาบอกนะคะ แบบสำหรับใครที่ไม่ใช่สายลุ้นแต่ว่าอยากได้ Golden Sun นะคะ แบบไม่ต้องลุ้นวันนี้ทางโอวัลตินมีสูตรลับมาบอกนะคะ กับกล่องการันตีโอวัลติน Golden Box นะคะ อย่างที่บอกว่าในการลุ้นไอเทมของกิจกรรมนี้เนี่ยก็คือต้องใช้2คะแนนนะคะ หรือซื้อโอวัลตินตอน2กล่องก็จะได้เปิดแบบ โอวัลติน box นะคะ1กล่องเพื่อที่จะแบบไปลุ้นอีกว่าจะได้อะไร แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าสวยอะแต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าถ้าเกิดเราแบบแลกโอวัลติน box เนี่ยครบ7กล่อง พอกล่องที่8เนี่ยเราจะได้โอวัลติน Golden Box มาเว้ยซึ่งแบบเป็นการการันตีนะคะ แบบได้ชิ้นส่วน skin Golden Sun มา เห็นไหมตัวเนี้ย ซึ่งก็จะมีเสื้อ hood นะคะ สีแดงลายพระอาทิตย์ด้านหลัง นี่ ลายพระอาทิตย์ด้านหลัง มันมืดอะทุกคนต้องไปตรงไหนอะ อยากรีวิวชัดๆอะกับล็อบบี้ปะ ซึ่งถ้าเกิดเราแบบสุ่มไป7กล่องแล้วใช่ไหมกล่องที่8อะมันจะการันตีไว้ว่าเราจะได้หนึ่งในชิ้นส่วนเนี้ยเห็นไหมก็คือเสื้อฮูดนะคะลายพระอาทิตย์ที่อยู่ด้านหลัง กางเกง หมวกแก๊ปแมสนะคะ แล้วก็รองเท้า เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเปิดให้ดูนะคะทุกคน โอเคนะคะทุกคนพี่ก็แบบลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยแล้วมันอาจจะมีเสียงรบกวนแบบเสียงหมาหงหมาเห่าอะไรพี่ก็ขอโทษด้วยนะคะทุกคนนี่นะคะทุกคนเราสามารถแบบเก็บเหรียญแล้วก็มาแลกตรงนี้ได้นะ เห็นไหม เนี่ย550เหรียญแลกหูฟัง เห็นไหม150เหรียญแลกตุ๊กตาน้องชิบะ เดี๋ยวพี่จะมาสแกนให้ดูเลยนะคะ รหัสที่1อ่ะเดี๋ยวพี่สแกนให้ดูนะ นี่นะคะเราจะมาสแกนเขาบอกว่าถ้าเกิด สแกนครบ7กล่องพอถึงกล่องที่8เราจะได้เป็นโอวัลติน Golden Box นะคะ ซึ่งแบบการันตีชิ้นส่วนจาก skin Golden Sun อ่ะเราจะมาสแกนให้ดูให้ครบ8กล่องเลยนะคะ ว่ามันจะการันตีจริงไหมเดี๋ยวพี่ขอตัวไปสแกนก่อนนะ อ่ะโอเค โอเคทุกคนพี่มี12กล่องสแกนให้หมดเลย โอเคเดี๋ยวเราจะมาแลกของรางวัลกัน พี่มี8แต้มเนาะ แลกของรางวัล Free Fire เข้าสู่ระบบบัญชี Free Fire พี่ล็อกอินด้วย Facebook โอเคนะคะ พี่จะเปิดกล่อง ปุ๊บ 1 2 3 4ปั๊บ เรียบร้อยค่ะเกลือ <laughs> โอเคครับมันเหลืออีก4กล่องใช่ไหมพี่ไปสแกนมาครบแล้ว เรามาดูกันว่ามันจะการันตี นี่ไงการันตีจริงด้วยเห็นโอวัลตินตรงนี้ไหม เราจะแลกเอา Golden Sun นะคะ กล่อง Golden Sun นี่ไง การันตีชุดเว้ย เห็นไหม Golden Box การันตีชุด Golden Sun นะ เรามาเปิดกันเลยนะครับ ว่าเราจะได้อะไร อุ้ยได้เสื้อ เฮ้ย เห็นไหมมันได้จริง เดี๋ยวเราไปรีวิวในเกมกันไปทุกคนไปดูในเกมกันว่ามันจะสวยแค่ไหน ไม่พูดพร่ำทำเพลงบางคนก็อาจจะสงสัยว่าพี่ skin Golden Sun เนี่ยมันสวยแค่ไหน แบบเท่แค่ไหนพี่พูดบรรยายมานานมากเลยผมอยากเห็นอะไรแบบเนี้ยวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางโอนตินมากๆนะคะที่ส่งแบบ skin ชุด Golden Sun มาให้เรารีวิวแบบ ให้น้องๆหนูๆดูนะคะนี่เดี๋ยวพี่เอาให้ดูนะ นี่ประมาณนี้เลย ทุกคนเห็นไหม นี่เป็นแบบเสื้อสีแดงนะคะตัดด้วยสีทองเห็นไหมพี่อยากจะบอกว่าเนี่ยอันนี้มันหล่อมากทุกคนพี่ชอบกางเกงอ่ะเห็นไหมกางเกงก็ดูแบบเหมือนแบบคนแต่งตัว street อะไรแบบเนี้ยนี่พี่ชอบกางเกงที่มันมีแบบสายห้อยอะไรแบบนี้มากเลยเดี๋ยวเรามาเปิดแล้วก็โชว์รีวิวให้ทุกคนดูกันเลยเห็นไหมโคตรสวยสวมใส่เลยครับ นี่หล่อมากทุกคนใส่แมสด้วยเพราะคนฮอตเลย นี่ถ้าใครอยากได้ก็อย่าลืมไปซื้อโอนตินมากินนะไม่ใช่แค่มีประโยชน์อย่างเดียวแบบล้นเสื้อผ้าแบบนี้ด้วยเห็นไหมสวยอ่ะพี่ชอบนอกจาก skin Golden Sun นะคะแล้วยังมีแบบ item ที่น่ารักอีกก็คือ skin ice wall Shocker Booster นะคะมาเดี๋ยวพี่เอาหน้าตาของ skin ให้ดูเลยนะว่าน้องน่ารักแค่ไหน น่ารักมากเลยไอ้เต้านกนี้ไอ้เต้าหมาชิบะนี่ไงทุกคนดู หน้าตาเป็นน้องหมาชิบะกำลังนั่งกินโอนตินนะคะเห็นไหม เป็นไอวอลที่บอกว่าน่ารักน่ารักมากๆดูดิน่ารักสีแดงแล้วก็สีทองเหมือนเดิมแล้วก็มีแบบ อะไรเขาเรียกว่าอะไรอะข้าวปะอยู่ตรงเนี้ย น่ารักน้องชิบะกำลังนั่งกินโอนตินอยู่ เปิดครบ40กล่องเนี่ยหรือว่าซื้อโอนติน80กล่องก็จะได้แบบ skin เต็มชุดแบบนี้เลยนะคะไม่ต้องลุ้น ซึ่งขอย้ำว่ากิจกรรมนี้จำกัดนะคะส่งก่อนได้ก่อนหมดก่อนไม่รู้ด้วยนะคะ <laughs> เรียกได้ว่าแบบทางโอนตินเขาแบบแจกหนักจัดเต็มมากๆเลยนะคะกิจกรรมดีๆแบบนี้ชาวแบบ Free Fire เราจะเหลืออะไรล่ะทุกคนห้ามพลาดนะกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่1กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่31พฤษภาคมพ.ศ. 2565 นะคะไอเทมเด็ดจาก Free Fire เนี่ยตามล่าได้จนถึงวันที่15เมษายนเท่านั้น ซึ่ง ฟังขนาดนี้แล้วก็ไปฮะขโมยตังค์แม่หลังตู้เย็นไปซื้อโอนตินสแกนเลยฮะไปกันเลย สำหรับวันนี้พี่ขอตัวเอาชุดไปแอคก่อนนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะคะบ๊ายบายครับจบมั่ว